ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะคะ ซึ่งหนุ่มอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะ ได้มีการพบเสือปลาถูกรถชนอยู่บนถนนนะคะ พร้อมกับนำส่งเจ้าหน้าที่อุทยาน เพื่อทำการรักษาก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ เมื่อกลางดึกของวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มีหนุ่มชาวตำบลทุ่งคาโงก ขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตัวเมืองพังงา เมื่อใกล้กับโค้งจุดชมวิวค่ะ ก็ได้พบเห็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ถูกรถชนนอนอยู่บนถนน จึงรีบจอดรถลงไปดู และพบว่าเป็นร่างของเสือปลาขนาดโตเต็มวัย ในขณะนั้นยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ จึงได้ทำการยกร่างของเสือปลาออกจากจุดเกิดเหตุ ไปวางไว้ที่กอหญ้าบริเวณริมทางพร้อมกับพูดทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าไปไหนนะ พรุ่งนี้จะกลับมาช่วย วันนี้พาไปด้วยไม่ได้ เพราะเอารถบิ๊กไบค์มา รุ่งเช้าของอีกวันค่ะชายดังกล่าวนะคะเขาก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา พร้อมกับนำกระสอบไปด้วย เมื่อไปถึงก็พบว่าเสือปลายังอยู่ในจุดเดิมที่ได้นำไปวางไว้ จึงได้ประสานให้ทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงา มารับตัวไปเพื่อไปให้การช่วยเหลือและดูแลรักษากระทั่งทราบว่าขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว ก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป พร้อมทั้งยังได้ชื่นชมผู้ที่พบสัตว์ป่าบาดเจ็บ และให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย
สำหรับเสือปลานะคะจัดเป็นกลุ่มเสือและแมวขนาดเล็ก โดยมีเครือญาติอีก 3 ชนิดนะคะ ได้แก่แมวดาว แมวป่าหัวแบน และแมวจุดสนิม โดยเสือปลาขนาดนี้มีแนวโน้มเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ และอยู่ในบัญชีที่ 2 ของอนุสัญญาการค้าระหว่างประเทศ ทั้งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วยค่ะ